สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับ เราก็จะมาจัดอันดับหนังทำเงินของซอมบี้กันบ้างนะครับ ว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหนที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลอย่ามัวรอช้า เราไปชมกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ twenty-eight Weeks Later ปี สองพันเจ็ด ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นภาคต่อมาจาก twenty-eight Days Later ที่จะเล่าเรื่องราวหลังเหตุการณ์ใน ยี่สิบแปด วัน กองกำลังทหารได้เข้ายับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้สำเร็จ จน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ต่อมาได้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีภูมิคุ้มกันพิเศษ ไม่กลายเป็นซอมบี้ แต่เป็นตัวพาหะชั้นดีที่ส่งต่อเชื้อไวรัสโดยการจุมพิษ จนเป็นการระบาดขึ้นมาอีกละรอบ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำรายได้ไปสูงถึง หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา ยี่สิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์ และตลาดทั่วโลกอีก สามสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้าง สิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ เก้า twenty-eight Days Later ปี สองพันสอง ภาพยนตร์เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกๆเลยล่ะครับ ที่ทำให้เราได้นิยามของคำว่าซอมบี้สี่คูณร้อย เพราะมันเป็นการระบาดของเชื้อไวรัสที่แพร่มาจากสัตว์ จนทำให้ผู้ที่ได้รับเชื้อกลายเป็นซอมบี้อย่างบ้าคลั่ง เหมือนสัตว์ป่า โดยหนังจะเล่าเรื่องราวของจิมที่ตื่นขึ้นมา ยี่สิบแปด วันหลังการแพร่ระบาด แล้วต้องพบเจอกับเมืองร้างที่ผู้คนกลายเป็นซอมบี้ เหลือผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน จนทำให้พวกเขาต้องรวมตัวกัน เพื่อที่จะออกเดินทางไปยังที่ปลอดภัยต่อไป ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสามารถทำเงินได้สูงถึง แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และตลาดทั่วโลกอีก สี่สิบจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้างเพียงแค่ แปด ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ อันดับที่ แปด Train to Busan ปี สองพันสิบหก เป็นภาพยนตร์ซอมบี้สัญชาติเกาหลีครับ ที่ให้ความเคารพขนบธรรมเนียมของความเป็นหนังซอมบี้ เป็นเรื่องราวของผู้จัดการหนุ่ม ที่ต้องเดินทางขึ้นรถไฟพาลูกสาวไปปูซาน แต่ดันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้ ที่ลุกลามจนทำให้เกาหลีล่มสลาย ได้เพียงแค่หนึ่งวัน ส่วนผู้คนที่ยังเหลือก็ต้องหาทางรอดกันต่อไป เป็นภาพยนตร์ที่แสดงให้เราได้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่หลากหลาย และมีความดราม่ามากกว่าซอมบี้เรื่องไหนๆ ส่วนรายได้ก็กวาดไปไม่ใช่น้อยเช่นกันครับ เพราะสามารถทำเงินได้สูงถึง เก้าสิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่มากมายนัก เพียงแค่ สองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ แต่ก็สามารถทำเงินในตลาดทั่วโลกได้สูงถึง เก้าสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้างเพียงแค่ แปด ล้านดอลลาร์เท่านั้น จะเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ทุนต่ำที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามอีกหนึ่งเรื่องก็ว่าได้เลยครับ อันดับที่ เจ็ด Dawn of the Dead ปี สองพันสี่ เป็นภาพยนตร์ที่ถูกรีเมคมาจากภาพยนตร์ชั้นครูในชื่อเดียวกันของจอร์จเอโรเมโรผู้บุกเบิกวงการหนังซอมบี้ครับ โดยเรื่องนี้ได้แซ็กสไนเดอร์มานั่งแท่นกำกับและเจมส์กันเป็นผู้เขียนบท เรื่องราวของหนังก็ยังคงเป็นเรื่องราวของผู้เอาชีวิตรอด ที่หนีเข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าเหมือนกับต้นฉบับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นทำซอมบี้ให้ดุขึ้นแบบที่โดดกัดนิดเดียวก็กลายเป็นซอมบี้ไล่ขย้ำคนอื่นได้ทันที จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของหนังซอมบี้และเป็นหนังแจ้งเกิดของแซ็กสไนเดอร์เลยก็ว่าได้ครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำเงินไปสูงถึง หนึ่งร้อยสองจุดสอง ล้านดอลลาร์ทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา ห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลกอีก สี่สิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังขึ้นแทนเป็นหนังซอมบี้ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลมาแล้วครับ อันดับที่ หก Zombieland ปี สองพันเก้า เป็นภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของซอมบี้แต่มีความ comedy เข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งรสชาติของหนังซอมบี้ที่ดูจะไม่ได้จริงจังและซีเรียสอะไร เหมือนกับหนังซอมบี้เรื่องอื่นๆ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะกลุ่มผู้มีชีวิตรอดของหนังเรื่องนี้ต่างตั้งกฎเกณฑ์ของการเอาชีวิตรอด จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จในสหรัฐอเมริกามากเลยครับ เพราะสามารถกวาดรายได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยสองจุดสาม ล้านดอลลาร์ ทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ และทั่วโลกอีก ยี่สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง ยี่สิบสามจุดหก ล้านดอลลาร์ครับ
Unfeeling, incapable of remorse.
อันดับที่ ห้า Warm Bodies ปี สองพันสิบสาม คือภาพยนตร์แนวซอมบี้อีกหนึ่งเรื่องแหละครับ ที่ทำให้เราได้เห็นความเด่นชัดถึงการฉีกและแหวกแนวได้อย่างชัดเจน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวของความโรแมนติกของซอมบี้ที่มีใจให้กับมนุษย์สาวท่ามกลางโลกที่แทบจะไม่เหลือมนุษย์อยู่เลย แต่เธอคนนี้กลับทำให้หัวใจของอาซอมบี้ตัวเอกในเรื่องกลับเต้นขึ้นมาแบบน่าเหลือเชื่อ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างซอมบี้และมนุษย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำเงินไปสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา หกสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ และตลาดทั่วโลกอีก ห้าสิบจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้าง สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ สี่ Zombieland Double Tap ปี สองพันสิบเก้า สิบ ปีต่อมาหลังประสบความสำเร็จของ Zombieland ในปี สองพันเก้า จนในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา Zombieland Double Tap ภาคต่อของแฟรนไชส์หนังซอมบี้แนว comedy เรื่องนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาจนได้ครับ ยังคงเป็นเรื่องราวของสี่ผู้มีชีวิตรอดที่ต้องออกผจญภัยไปเจอกับเรื่องราวต่างๆ จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้ง เพราะยังคงมีแฟนคลับหนาแน่น สามารถทำเงินได้สูงถึง หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสองจุดแปด ล้านดอลลาร์ โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกาไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และต่างประเทศทั่วโลกอีก สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับ โดยงบประมาณการสร้างที่เพิ่มขึ้นจากภาคที่แล้วเกือบสองเท่า สี่สิบสอง ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ อันดับที่สาม Resident Evil Resident Evil เป็นหนังที่ผมต้องขอละไว้ในฐานที่เข้าใจเลยนะครับ เพราะทั้งหกภาคสามารถทำเงินได้ทะลุร้อยล้านได้ทุกเรื่อง เลยขอนำเสนอรวดเดียวทั้งหกเรื่อง อยู่ในอันดับที่สามนี้เลยครับ เนื่องจากว่าแฟรนไชส์หนังชุดนี้เป็นหนังซอมบี้บล็อกบัสเตอร์ที่รีเมคมาจากเกมในชื่อเดียวกัน และได้นำเสนอเรื่องราวจนออกนอกทะเลไปไกล แทบจะตกขอบโลกได้เลยล่ะครับ แถมคำวิจารณ์ที่ได้รับก็อยู่ในแง่ลบมาโดยตลอด แต่ด้วยความเป็นแอคชั่นบวกกับซอมบี้และไซไฟวิทยาศาสตร์ล้ำๆจนทำให้ภาพยนตร์ทั้งหกเรื่องในแฟรนไชส์ชุดนี้สวนกระแสต่อคำวิจารณ์ด้วยการทำรายได้ทั้งแฟรนไชส์สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ โดยมี Resident Evil The Final Chapter ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบหก ทำรายได้สูงที่สุดของแฟรนไชส์ สามร้อยสิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกา ยี่สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์ ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างน้อยเลยครับ แต่ทว่าจากตลาดทั่วโลกก็สามารถกวาดรายได้ไปสูงถึง สองร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งอีกห้าเรื่องที่เหลือก็ทำเงินไปไม่น้อยเลยครับ เพราะสามารถทำเงินเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์กันทุกเรื่องและ Resident Evil Afterlife ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบ ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งหนังซอมบี้ที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลในประเทศไทย โดยทำรายได้สูงถึง สามจุดสี่ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยล่ะครับ อันดับที่สอง World War Z ปี สองพันสิบสาม จะเรียกได้ว่าเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ก็ว่าได้เลยล่ะครับ มันคือหนังซอมบี้สมัยใหม่ที่นำเสนอเรื่องราวของความเร็วและความเยอะของซอมบี้ที่เยอะถึงขั้นต่อตัวกันปีนกำแพงขึ้นไปได้เลย เรื่องราวจะเป็นการสืบเสาะหาเงื่อนงำต้นสายปลายเหตุถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเพื่อที่จะหาทางหยุดยั้งและรักษาเจ้าเชื้อร้ายชนิดนี้ โดยมีเจอรี่เรนที่รับบทโดยแบรดพิตต์ที่จะพาพวกเราไปเห็นโลกของ World War Z ที่กำลังจะกลายเป็น Post Apocalypse ของมนุษยชาติ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์ และทำเงินในตลาดทั่วโลกถึง สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณที่ทุ่มทุนสร้างถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ และยังคงเป็นอันดับที่สองของหนังซอมบี้ที่ทำเงินสูงสุดในบ้านเรา เพราะสามารถทำเงินไปสูงถึง สามจุดสามแปด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ อันดับที่ หนึ่ง I Am Legend ปี สองพันเจ็ด ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ดูเปลี่ยวๆ ดูเหงาๆ เพราะมีเพียงแค่เขาเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ แต่ด้วยพลังดาราของวิลสมิธและพล็อตเรื่อง One Post Apocalypse ที่ยกโครงเรื่องมาจากนิยายในชื่อเดียวกัน ก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม มีผู้ชมจองตั๋วเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ จนทำเงินถล่มทลายเลยครับ หนังจะเล่าเรื่องราวของโรเบิร์ตเนวิลหนึ่งในจำนวนผู้คนอันน้อยนิดที่มีภูมิคุ้มกันต้านไวรัสในระหว่างที่ผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบต่อโรคระบาดมันลุกลามไปทั่วโลกจนทำให้พวกเขากลายพันธุ์เป็นซอมบี้อารยธรรมของมนุษย์ล่มสลายเนวิลที่รอดชีวิตอยู่กับหมาคู่ใจของเขาก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อพร้อมกับหาวิธีรักษาเจ้าไวรัสนี้กันต่อไปภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสามารถทำรายได้สูงถึง ห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์โดยทำเงินในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยห้าสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์แล้วทำรายได้ในตลาดทั่วโลกอีก สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์จากงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหนังซอมบี้ที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลซึ่งก็เป็น สิบสาม ปีแล้วครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงครองแชมป์มาโดยตลอดเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่มีภาพยนตร์ซอมบี้เรื่องไหนที่จะขึ้นมาแซงหน้าภาพยนตร์เรื่องนี้ไปได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ภาพยนตร์ซอมบี้ที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับชอบเรื่องไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ